เรื่องอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอยากฟังเรื่องอะไรกันเอ่ย อะไรนะคะ มาจากเวียดนามเหรอคะ Xin chào Hi เวียดนาม fan all เวียดนาม fan Energy ครับผม มาตั้งแต่กี่โมงกันครับสิบโมง มีใครส่วนมากเขาอยู่แถวนี้กันหรือเปล่า แถวนี้เหรอ เราเป็นเพื่อนบ้านกันนะเราเป็นเพื่อนบ้านกัน อะไรนะครับ อะไรนะครับ เป็นได้สิครับผมเป็นว่าเป็นได้ก็ เป็นได้อยู่แล้วในการหาถนน ครับผมเมื่อวานเมื่อวานมีใครได้ไปงานเราบ้าง สนุกไหมไม่ได้ไปหรอ ไปไปมีคนไปใช่ไหมสนุกไหมสนุกไหม สนุกสนุกเนาะเมื่อวานเมื่อวานเรากลับบ้านไปเรายังแบบยังสนุกอยู่เลยเออยังนั่งเล่นแบบนั่งเล่นนู่นนี่นั่นนู่นดูนู่นดูนี่จนแบบถึงแบบตีหนึ่งแล้วแบบโอเค ต้องนอนแล้วเพราะวันนี้มีงานโอเคเราก็เลยก็ไปนอนตื่นเช้ามาก็สนุกต่อ <laughs> แล้ววันนี้ก็ได้มาสนุกอีกแล้วสนุกมากสนุกมาก ฮะ เราว่าเราน่าจะได้เห็นทุกอย่างในชื่อเราใน X นะ อันนี้พี่จ๋าทุกคนที่อยู่ใน X หรือเปล่า <laughs> ครับผมก็ชอบชอบดูชอบดู ส่องอาจริงคือส่องเยอะมากเลยนะ ทุกวันไหมหรอก็ไม่ทุกวันขนาดนั้นก็มันบางวันมันก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเรามากอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูแบบดูผ่านๆดูทุกวันเลยเหรอ อ๋อจริงเหรอครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม พรุ่งนี้จะไปเรียนดำน้ำ พรุ่งนี้จะไปเรียนดำน้ำ เรียนเต้นเรียน <laughs> เรียนเรียนเต้นก็มีเมื่อวานมีคนบอกว่าเก่งแล้วไงก็เลยแบบเลื่อนครูเลยรีบเลื่อนครูไปเรียน ไปหาแคลิฟอร์เนีย พรุ่งนี้จะไปดำน้ำจริงๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวจะแบบถ้านั่นถ้าแบบมีโอกาสได้มีรูปดีๆเดี๋ยวจะแบบแชร์ให้ทุกคนดูเดี๋ยวจะไปแบบ discover ใต้น้ำให้ อะไรนะครับ รูปดีทุกรูปเลยเหรอหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น <laughs> ครับผม ชอบดำน้ำไหมหรอยังไม่ไม่ไม่ยังไม่เคยดำน้ำแต่ว่าแบบเราไปทะเลบ่อยแล้วเราก็เลยแบบเออหาหากิจกรรมทะเลทำเผื่อเราจะได้แบบไปทะเลได้บ่อยขึ้นอีกอะไรเงี้ย แล้วก็แบบอยากแบบลองดูว่าแบบข้างใต้น้ำวันนี้มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ลงไปดูลงไปดูนางเงือกนะว่าแอเรียลที่เราดูตอนเด็กอ่ะมันเป็นมันเป็นหน้าตาแบบนั้นจริงหรือเปล่า กินอะไรเหรอน่ารักขนาดนี้กินอะไรเหรอครับผมก็ ถ้ากินนิยมกินได้ก็ต้องกินนิยม วันนี้มาวันนี้มาสถานที่ไงก็ต้องก็ต้องอะไรก็ต้องพูดถึงที่นี่นะถ้ากินนิยมยีนได้ก็กินนิยมยีนได้
เก่งมาก
ครับอันนี้ใครได้ซื้อยีนบ้างหรือเปล่า ซื้อแล้วเหรอ อันนี้จะยีนดีจริงนะอันนี้เขาดีจริงนะ เต็มไทยรถเลยเหรอ จะได้จะได้ไม่ต้องแบบจะจะได้ไม่ต้องแบบทิ้งไว้นานๆสามเดือนเหมือนเราไงจะได้แบบใส่แล้วก็ซักเหมือนแบบปกติปกติเขา ขอบคุณครับ มีใครอยากมีใครอยากโชว์ไหมมีใครอยากโชว์ไหม ปีใหม่เหรอปีใหม่ไปบ้านเพื่อนอยู่ที่ชะอำครับผมแบบว่าไปพักผ่อนคือปกติเราก็จะไปแบบ พักผ่อนอยู่กับเพื่อนแบบที่ชะอำแบบประมาณหลายวันนะหลายหลายวันไปพักผ่อนแบบไม่ทำอะไรไม่มีกิจกรรมอะไรก็เลยแบบไม่ได้มีลูก อะไรนะครับ ไม่ดำเลยเหรอเพราะว่าเราไม่ได้ลงทะเลแล้วก็แบบเออมีแค่แบบเดินหาตอนกลางคืนตอนเช้าอะไรบ้างแต่ว่าแบบกลางวันเราก็จะแบบอ่ะอยู่แบบอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย อะไรนะ ถอดเสื้อเหรอ ต้องรอช่วงหุ่นดีๆถ้ารอช่วงหุ่นดีๆนะถึงจะได้เห็นเราถอดเสื้อ อ่า คิดแนบ fitting วันไหนยังไม่รู้เลยอะครับแต่ว่าแบบเหมือนแบบพี่ๆในพี่พี่ทีมงานเขาแอบกระซิบแอบกระซิบถามมาแล้วนะ ไม่นานเกินรอแบบไม่คิวนะไม่คิวไม่ใช่ปีหน้านะปีนี้ ตอน เพราะปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วแบบออกงานออกงานบ่อยแล้วแบบอ่าฝากคิดแนบด้วยนะครับผมปีหน้าครับผมปีหน้าปีหน้าอ่ะอันนี้ยังติดอยู่ยังติดอยู่ปีนี้นะผมสองพันยี่สิบสี่ไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอ อ่านบทแล้วเหรอคือตอนแรกอ่ะมันมีบทอะไรมาให้ชุดหนึ่งแล้วแล้วก็แบบอ่าเราก็อ่านไปแคปไปทำการบ้านไปแต่เหมือนแบบอ่าพอเวลาแบบที่ถ่ายเขาก็แบบเออเห็นแบบเห็นแบบ อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วแบบเออดูแบบสนิทกันเขาก็แบบเหมือนแบบปรับนิดปรับหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยังอันใหม่ก็เลยยังไม่ได้อ่านแต่แบบ คอนเซ็ปต์มันก็น่าจะเป็นประมาณเดิมโครงเรื่องเป็นประมาณเดิมก็อาจจะมีอะไรที่แบบเพิ่มเติมเข้ามาต้องรอชมผมก็รอเหมือนกัน ครับผม จะเอาให้หมอนอะไรเลยนะ แซวเล่นนะแซวแซวเล่นนะแซวเล่น ตัดเล็บก่อนนะ
รอซื้อหมอนใหม่
ตัดตัดเล็บก่อนนะครับ
รอซื้อหมอนใหม่
อะไรนะครับ คนเขียนบทนี้ตัวดีเลยตัวดีเลยตัวแบบเอาอีกเอาอีกแบบ
เอ้ย
วันตอนนั้นแบบแอบไปฟังมาพี่แบบพี่เขาก็บอกว่าแบบเฮ้ยอยากให้มันมีแบบฉากแบบเนี้ยมากกว่านี้นะอันนี้คือคนเขียนบทเขาบอกมา ต้องรอดูรอดูรอดูคนเขียนบทเดี๋ยวตัวดีเลย ครับผมพอกับโอมนี่ยิ่งกว่าตัวดีนะตัว F ตัว Z เลยนะหนักกว่าเยอะ อะไรนะครับ คลิปเรียนเต้นเหรอ คือถ้าเราพอเต้นแบบ พอที่แบบพอพอแบบพอโชว์ได้เราจะโชว์นะ ตรงนี้เลยเหรอ ถ้าเป็นตรงนี้มันจะเท่ากับเมื่อวานเลยนะ อ่า อ่ะถ้าถ้ากระดกเอวก่อนคือตอนแรกแบบ ครูเขาก็จะแบบเริ่มสอนแบบคลาสแรกไงก็จะสอนแบบอ่ะขยับทีละส่วนนะแบบ isolation นะแบบคอ ไหล่ อก ท้องเอวแบบตอนตอนที่เป็นสะโพกเนี่ยเราก็แบบ จะแบบนึกนึกอยู่เนี้ยนานมากอยู่นานมากคือตอนนี้ไม่รู้ว่าได้แค่ข้างเดียวหรือว่าข้างนี้ก็ได้ด้วย แต่ว่าเราได้ข้างเดียวอ่ะ <laughs> น่าจะได้แค่ข้างเดียว ซ้อมมาข้างเดียว เดี๋ยวเราเราซ้อมทั้งตัวเดี๋ยวเราจะแบบอาจจะได้เห็นคลิปเต้นแบบสับๆแบบพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้าสามารถนะ ครับผมจะพยายามแบบพี่
เล้งขอเลขท้ายหน่อยหาตังค์ donate ป้ายไฟเล้งอยู่
ๆอ๋อเลขท้ายเหรอปีนี้ปีนี้เราเป็น วันเกิดดวงดีของหนูใช่ไหมมีมีพี่แท็กมาใช่ไหมครับใช่ไหมครับ <laughs> เลขท้าย วันนี้วันที่เท่าไหร่หรอ เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดแล้วกันครับ อันนี้คืออยากอันนี้นะคือแบบเราตอนแรกเราคิดว่าแบบเฮ้ยเราคิดเราก็ดูดูยอด donate ตลอดอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยอยากสักวันหนึ่งเราอยากถึงว่าหรือว่าเราจะโอนเงินไปช่วยเขาดีวะ หรือว่าเอาเงินไปแบบสมทบทุนป้ายชื่อตัวเองขอสักตัวให้มันเป็นของเราอะไรเงี้ย <laughs> อะไรครับผมก็ สี่เจ็ดนะถ้าถ้าถูกนี่ก็จะได้เห็นป้ายไฟเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> ขอให้ถูกขอให้ถูกนะครับผม ครบครบรอสิบนาทีเออครบสิบนาทีแล้วแล้วก็ไปแล้วนะครับบอกเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
เฮ้ยพี่ถ่ายได้แปดนาที
หูแมวเอาหูแมวหรือหูหมาหูแมว
เอา เอาข้างหนึ่งหูหมาข้างหนึ่งหูแมว
<laughs> ได้เลยครับ
ข้างหนึ่งหูหมาข้างหนึ่งหูแมว หมาหมาอ่ะโอเค อะไรนะ คิวคิว คิวตา คิวตา
ดอกแป๊กดอกแป๊กหน่อย ดุกดิกดุกดิก
แมวร้องด้วย เมียว
มีอาหารหรือเปล่า กินเยอะนะ
คิดว่าน้องจะนั่งตัก